ณเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมากระเม็ดกระแมนะ เออ บารมีต้องออกไปอย่างเดียวอนุภาพต้องออกไปอย่างเดียวลูก ไม่ใช่สิ่งที่จะมาสำรวมตัวสำรวมใจไม่ใช่เป็นอย่างนั้น ไม่ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ย เปิดอินทรีย์เปิดหูเปิดตานอกในพร้อมกันไป สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่อะโลกไม่ที่ไม่เกี่ยวกับไม่อะนะดีๆพร้อมกันไปทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เวลาเวลาที่จะมาสำรวมสำรวมอะไรกระเม็ดกระแมอะไร
是就是针对啊，集中啊，
เออ สุขุมอะไร หืม
严肃啊，
ไปสำนวสำรวมอะไรนิจังอนัตตาสำรวมอะไรทุกขัง
你去集中什么无常无我，
ไปรวมไม่ได้ยังไงโลก สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
就是不能关于无关的，无关于无关本身。
ไม่ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่นะ
跟不和不无关，
ไม่ที่มันไม่เกี่ยวกับไม่หรือไม่ไม่
跟不和不不都无关的不，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวเองเนี่ยนะ
无关和无关是无关的，
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
无关无关
พร้อมกันไปลูก
共同
ไม่ใช่กายกับสรรพสิ่งไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
不是身不是
มันไม่ใช่อะไรกับสรรพสิ่ง
万物，不是身心万
เรียกว่าดับล้างไปว่างล้างไป
那叫心的心只能分心起来。
ยิ่งไม่ใช่อะไรกับสรรพสิ่งยิ่งดับล้างสรรพสิ่งด
越不是什么万事万物，越是能够很好的
ี ยิ่งมันไม่ใช่อะไรกับสรรพสิ่งมันยิ่งว่างล้างสรรพสิ่งดี
越是能万事万物，越是能够很好的。
แต่ถ้ามัวอะไรกับอะไรแล้วเนี่ยมันก็มีแต่วิบากกับวิบากต่อกันกรรมกับกรรมต่อกัน
越是有纠缠，业和业之间的延续。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
无关的无关。
ร้อนไหมเทน้ำหน่อย ยิ่งไม่ใช่อะไรกับอะไรมันยิ่งว่างล้างดับล้างอะไร กับอะไรดีนะฮะ นะยิ่งไม่ใช่อะไรกับอะไรมันก็ยิ่งดับล้างอะไรอะไรดี ยิ่งว่างล้างอะไรอะไรดี ยิ่งไม่ใช่อะไรกับอะไรมากเท่าไรก็ตามทีมันก็ยิ่งดับล้างช่วยกันมากเท่านั้นแหละลูก ดับล้างว่างล้างกันดีๆ ยิ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองกันมากเท่าไรก็ตามทีลูกมันก็ยิ่งไร้ร่องรอยล้างกันอย่างดี ว่างล้างกันอย่างดี สรุปแล้วก็ไม่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองนั่นแหละนะดีๆ แล้วมันจะดับล้างกันไปเองลูกดับว่างล้างกันไปเอง สรุปแล้วก็ไม่ก็ไม่ใช่ไม่เองนั่นแหละลูกไม่มันก็ไม่ใช่มันก็ทั้งไม่เองนั่นแหละดีๆ มันจะว่างล้างกันไปเองดับล้างกันไปเอง ยิ่งไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองมากเท่าไหร่ก็ตามโลกมันจะดับล้างกันไปเองเลยว่างล้างกันไปเองเลยดีๆ ไม่ตัวไม่เองไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง มันจะดับล้างกันไปเองว่างล้างกันไปเอง พร้อมกันไปพร้อมกันไป ทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป ไม่ตัวไม่เองดี ไม่กายไม่จิตไม่นอกไม่ในไม่ตัวไม่เอง ดีนะไม่กายไม่จิตไม่นอกไม่ในก็เพราะว่าไม่ตัวไม่เอง ฟังตรัสรู้ไหมเล่า หืม ไม่นอกไม่ในอ่ะไม่กายไม่จิตนะไม่กายไม่จิตไม่นอกไม่ในเนี่ยก็เพราะว่าไม่ตัวไม่เอง ถ้าไม่ไม่ตัวไม่เองเนี่ยมันก็ยังอะไรในกายอะไรในจิตอะไรในนอกอะไรในในอยู่เหมือนเดิม อ้าวตรงนี้แหละ สามแยกไงดี ฟังดีๆถ้าฟังดีๆแล้วจะตรัสรู้ว่ามันไม่ใช่ตรงที่ฟัง
听话就会了悟到不在于所听，
ไม่นอกไม่ในเนี่ย
不内不外，
ไม่กายไม่จิตเนี่ย
身
นะก็เพราะว่ามันไม่ตัวไม่เอง
不掉不是身。
นั่นแหละมันจะว่างล้างดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปโดยอัตโนมัติเลย
干不不包就有空空，
มหากรุณาพร้อมกันไปเลย
共同一起大慈大悲的。
ที่มันไม่นอกที่มันไม่ในได้เนี่ยก็เพราะมันไม่ตัวไม่เอง
就是因为步调不，
ที่มันไม่ใช่ตรงกายไม่ใช่ตรงจิตได้เนี่ยก็เพราะมันไม่ตัวไม่เอง
不是就是因为步调不，
ไม่ไม่เอาไม่เอง
不不要步的本身。
นี่แหละภาษาสมมติเรียกว่า นิโรธสรุปนิพพานสรุปสังสารวัฏลูกนะ
生命与涅槃
นิโรธสรุปสังสารวัฏนิพพานสรุปสังสารวัฏนั่นเอง
与涅槃
หรือเรียกว่าดับล้างว่างล้างสังสารวัฏนั่นเอง
是由空性起轮回世界。
ไม่ตัวไม่เองลูก
就是这孩子，
นั่นแหละที่มันไม่นอกมันไม่ใน
这就是
ไม่ใช่อะไรในกายไม่ใช่อะไรในจิตไปด้วยกันเลยลูก
在这个共同
ตัดตัวตัดเองเนี่ย
剪掉剪的本身的这个
มันจะกลายเป็นตัดพร้อมไปกันไปโดยปริยาย
发的
ที่มันตัดพร้อมกันได้เนี่ยมันไม่ใช่ไปตัดอะไรลูกมันตัดตัวตัดเอง
这个剪掉剪的本身。
เรียกว่ายุติตัวยุติเองเลยลูกยุติที่ตัวยุติเองเลย
是那个停止的部分，
สิ่งที่เป็นรากเหง้าสิ่งที่เป็นปฐมเหตุ
是认为就是本源的，是因的这个缘起的。
ต้นขั้วเลยลูก คันเอาเลย
阶段。
เพราะว่าไม่ตัวไม่เองนั่นแหละมันก็เลยไม่นอกไม่ในไปด้วยกันไม่กายไม่จิตไปด้วยกัน
不是不是不是
ไม่ใช่อะไรกับอะไรไปด้วยกันเอง
出发的不是什么在
อนุภาพมันจะโดยมหากรุณาไปโดย
它变成了
ปริยายเรียกว่ามหากรุณาพร้อมกันไปด้วยเองเลย คือดับล้างว่างล้างนั่นเอง เรียกว่ามหากรุณา
叫做大慈大悲。
อย่าแปลมหากรุณาไปแบบทั่วที่ทั่วแดน
是的，就到处都
อย่าแปลคำว่ากรุณามหากรุณาที่จนเป็นภพเป็นพระชาติเป็นสังสารวัฏไปด้วยกัน
是
มหากรุณาที่แท้จริงแห่งองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือการดับล้างว่างล้างนั่นเอง
这个是真的。
เรียกว่านิโรธล้างสังสารวัฏนิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง เนี่ยก็เพราะว่าไม่ตัวไม่เองนั่นแหละลูก
这样做还是
มันจึงได้ดับล้างพร้อมกันไปทั้งนอกทั้งในทั้งกายทั้งจิต
内外
ทั้งอินทรีย์ทั้งอายตนะมันจึงดับล้างพร้อมกันไป เพราะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ
就是因为不关无关，
มันจึงกลายเป็นดับล้างว่างล้างพร้อมกันไปเองทั้งอินทรีย์ทั้งอายตนะ
修持啊，观灵
ในนอกสรรพสิ่งสรรพธาตุสังสารวัฏ
啊，和世界啊，形状，
สัพพะทั้งหลายทั้งปวง ก็เพราะว่าไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ
关
ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละ
去掉
มันเลยดับล้างว่างล้างพร้อมกันไป
共同一起的，
คลายช่วยยุติช่วยไปด้วยกัน
共同一起的帮助的消散，相互成立。
ไม่ใช่ไม่ใช่การเสาะแสวงลูก
不是去找麻烦，
ไม่ใช่การแกว่งหา
不是去追求，
ไม่ใช่การค้นหาลูกมันไม่ใช่เรื่องของตัณหา
不是欲望的事情，
มันไม่ใช่เรื่องของตัณหาลูก
它不为欲望，
ยุติตัวยุติเองเนี่ยไม่ตัวไม่เองเนี่ย
这个事情，
มันไม่ใช่เป็นเรื่องของตัณหา
它不属于欲望，
ไม่เกี่ยวการค้นหาไม่เกี่ยวการเสาะแสวงหาลูก
寻找追追求无关，
ไม่เกี่ยวความทะเยอทะยาน ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย
跟无关的事，
มันคือยุติตัวยุติเองไม่ต้องไปยุติอะไร
不用去追求别的什么，
ไม่ตัวไม่เองเนี่ยลูกมันคือตัดตัวตัดเองไม่ต้องไปตัดอะไร
不用去剪掉这
มันคือตัดตัวตัดเอง
是剪掉水的部分。
ไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าในหรือนอกก็ตามที
不交互无论身
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าสังสารวัฏก็ตาม
是
หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกว่าทุกสรรพสิ่งสรรพธาตุ สัพพะธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็ตามลูก ไม่ตัวไม่เองเนี่ยพร้อมกันไปเลยมันจะได้ดับล้างพร้อมกันไป ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง
无关与无关本身。
พร้อมกันไป กรุณาและมหากรุณาพร้อมกันไป
仁慈与无量仁慈共同一起，
จบและจบช่วยพร้อมกันไป
结束与帮助结束共同一起，
ดับและดับล้าง
心
พร้อมกันไป
共同
ดับและดับช่วย
心与帮助
พร้อมกันไป
共同一起。
นี่มันไม่ใช่อะไรกับสรรพสิ่งลูกนะมันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
这不是因为万事万物，它只是一起对应万事万物，
ไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปเนี่ย
不交互共同的物，
มันกลายเป็นดับล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
清洗所有的人。
มันไม่ใช่จิตกับสรรพสิ่ง
它只是一起去对应万事万物。
ถ้ามันอยู่แค่จิตกับสรรพสิ่งมันก็อยู่แค่กรรมกับสรรพสิ่งนั่นแหละ
如果是待在这种和万事万物的是
นะวิบากกับสรรพสิ่ง
业力的这种纠缠，跟万事万物这种业力的关联。
ไม่ตัวไม่เองเต็มที่ไปด้วยกัน
不交互本身共同一起就这么彻底的不交互，
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็เต็มที่ไปด้วยกัน
无关与无关也是共同一起这般彻底。
เรียกว่ามหากรุณาได้เรื่อยๆ
叫做不断的能够无量无边的大慈大悲，
มหากรุณาแล้วมหากรุณาอีก
大慈大悲了又大慈大悲，再大慈大悲。
มหากรุณาแล้วมหากรุณาอีก ที่เป็นมหากรุณาได้ก็เพราะดับล้างว่างล้างนั่นเอง
因为这不是因为心的清洗和空性，
มันไม่ใช่ลักษณะที่กรุณากันแบบนี้แบบนั้นแบบไหนหรือว่าอย่างไร
这不是一种这种类型的这种仁慈慈悲，
มหากรุณาที่ไม่เป็นสังสารวัฏในมหากรุณาเองนี่คืออะไรเล่า
就是不为轮回本
คือดับล้างนั่นเองว่างล้างนั่นเอง
不空性。
ถ้ามันไม่ใช่การดับล้างว่างล้างแล้วเราก็มหากรุณาทั้งหลายทั้งปวงที่บโลกกันขึ้นมานั่นน่ะ
如果不为因为什么空所虚构起来的，
มันยังเป็นสังสารวัฏในกรุณาไปซะเอง
轮回本身。
ไม่ตัวไม่เองกันให้มันเต็มที่ดีๆ อนุภาพการดับล้างมันจะได้มหาศาลไปด้วยกัน
过程就当有能量的属性，
เปิดอินทรีย์เปิดเจตนาเอาไว้
去敞开
อุปโลกมาแล้วกันอย่างไรก็ ไม่ต้องไปกระเม็ดกระแม
就不要去掌控住。